ชิมก็ได้จ้ะ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดสังขละบุรีนะฮะ เป็นตลาด night bazaar นะครับ โอ้มาเจอ อาหารชนิดหนึ่งฮะ ไม่ทราบว่าแปลกหรือเปล่านะครับ เป็นอาหารอิสลามนะครับ เขาเรียกว่า อ่าอะไรนะ
ซามูซ่า
ซามูซ่า ซามูซ่านี่ทำจากไส้มันฝรั่งกับ ไส้มันฝรั่งกับหัวหอมนะครับ โอ้ นี่ไง นี่ไงรูปอ๋อแบบนี้แบบนี้ นี่ คนผสมกัน อันนี้ใช่ นี่ป่ะ ใช่ใช่ไหม ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
อันนี้แหละ
ชื่อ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 
ชื่อตีดาค่ะ
ฮะ
ตีดา
ตีดาตีดาเป็นคนฝั่งพม่าหรือฝั่งไทย
ฟันที่อยู่ที่นี่
อยู่ฝั่งไทยนะ อ๋อ แต่เป็นคนอิสลามนะ
จ้ะ
มีเยอะไหมครับ อิสลามที่นี่มีเยอะไหม
มีเยอะจ้ะ
เยอะนะ
นี่ก็มุสลิมอันนี้อิสลาม
อ๋อมุสลิม มุสลิม ที่นี่เป็นเหมือนเขาสนับสนุนให้คนคนหลายเชื้อชาติมาขายของนะฮะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ชิมชิมได้ครับ ชิมได้
อันเท่าไหร่คะ
จ้ะ ห้าบาทจ้ะ
ห้าบาท ขายไม่แพงด้วย
อืม
ทำจากอ่า <laughs> ไส้มันฝรั่งกับหัวหอม
อันนี้ค่ะไส้
ฮะ เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไรฮะ ขอดูหน่อย
อันนี้หมดแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
หมดแล้วอ๋อ แหมจะดูไส้ซะหน่อย เขาเรียกว่าซามูซ่านะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยทานกันหรือเปล่านะฮะ
น่ากิน
แบบนี้เหรอ
ซอสพริก
อ๋อ มัน มันเป็นไง
ซอสพริกใช่ป่ะ
ซามูซ่า
เป็นยังไงจ๊ะ
ถ้า ถ้า ถ้าเป็นของไทยเขาเรียกปอเปี๊ยะไหมครับ เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ปอเปี๊ยะ
แต่อันนี้เขาใส่เครื่องเทศเนาะ
คล้ายๆปูเปียจ้ะ จ้ะ
คล้ายๆปอเปี๊ยะนะ กะใช่ไหมถ้าผู้หญิงเขาเรียกกะใช่ไหม
จ้ะ
เขาเรียกกะหรืออะไร น้องสาวเรียกอะไร
น้องสาว
อิสลาม
อะไรนะ
อิสลามเขาเรียกว่าไง
น้องสาว
เอาละกะ แล้วจ๊ะ แล้วกะ อะไรเงี้ย อิสลามอ่ะ ไม่รู้ <laughs> เอ้าเขาต้องเรียกกะไม่ใช่เหรอ อิสลามอ่ะนะ อ๋อ นะครับ ห้าบาท
จ้า
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโอเค ผมเหมาหมดเลย จะเหมาหมดเลย เดี๋ยวเอาไปทานนะฮะ ลองชิมดู อันนั้นไม่ต้องเอาเยอะหรอก ผมอยากจะได้รสชาติของไอ้นี่มันอ่ะ อ่ะ SunitJo ลองชิมอันนึงแล้วกันนะ ว่าอร่อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ลองชิมดูค่ะอ่า
ลองชิมดูนะ
จ้ะ
ครับ มองเห็นไหม มองเห็นไหม เห็นนะ โอ้ย อร่อยอ่ะ นี่เห็นนะ เห็นนะ มันคล้ายๆกับ ปอเปี๊ยะหรือเปล่า
ใช่
นี่เหรอ คือจริงๆแล้ว นิดเดียวนิดเดียว เขาให้ใส่ซอสนะครับ ก็รู้อยู่รสชาติของซอสมัน ซอสมะเขือเทศหรือพริก มะเขือเทศนะ อาใส่ซอสนิดนึงนะชิมดู อืม นี่ถ้าถ้าเกิดSunitJoบอกว่าถ้ามีเนื้อไก่นิดนึงนะน่าจะอร่อยกว่านี้นะ เนื้อไก่อ่ะ
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบ
ทุกคนไม่ชอบ
ไม่ชอบอ่ะ
อืม
ผัดธรรมดามีไข่ผัดไข่
อืม คือ คือต้นฉบับมันเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากจะใส่เนื้อเนื้อไก่ได้ไหม
ไข่ได้จ้ะ
ใส่ได้นะ
ไข่ได้
อืม คือบางคนบอกว่าเอ๊ะมันมีแต่ผักอ่ะ อยากอยากกินเนื้อเนื้อสัตว์มั่งอะไรเงี้ย ใส่เนื้อไก่เข้าไปนะน่าจะอร่อยอ่าอืมอร่อย อืมอร่อย อยู่ตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับสังขบุรีนะเพื่อนๆมาชิมได้ครับมาทานได้ครับถ้าใครมาเที่ยวสังขะหน้าสะพานมอญนะครับ ซามูซ่า ชื่อร้านอะไรเอ่ย ไม่มีชื่อร้านนะ ซามูซ่านะครับน้องเขาเป็นอิสลามนะอร่อยมาก ซามูซ่าครับเชิญครับอร่อยมากนี่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวใส่ถุงด้วยใส่ถุง ใส่ถุง เอาเป็นหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดอันนะ
พอมาสามสิบบาทพอแล้วจ้ะ
สามสิบบาทพอแล้วเอาแล้วจะได้กำไรเหรอ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่เป็นไรนะอ๋อวันนี้จะได้กลับบ้านนะก็คือว่านี้เสร็จแล้วทั้งหมดแค่นี้นะครับวันนี้ได้สองหมื่นกว่าบาทนะรู้สึก <laughs> เขินใหญ่ เขาเขินใหญ่นะครับ ได้สองหมื่นกว่าบาทกลับบ้านแล้ว ไม่เป็นไรอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นคนมอญอันนี้เป็นคนพม่าอันนี้เป็นอิสลามนะครับตรงนู้นจะเป็นคนลาวนะครับแล้วถัดไปนู้นจะเป็นคนมอญนะฮะเหลือเชื่อครับตลาดนี้นะฮะ
กะเหรี่ยก็เยอะจ้ะ
ฮะ
กะเหรี่ยก็เยอะ
กะเหรี่ยงก็มีกะเหรี่ยงก็มีโอเคครับ โอเคได้ไหมนะครับแบบนี้ครับ นี่เลย ตรงข้ามเซเว่นนะ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ตลาดไนท์บาซ่าหรือว่าตลาดกลางคืน สังขบุรีครับเมืองกาญนะ